ชอบมีแต่กุ๊กมีแต่กูก็กดดังงาน แค่อุยงอะมาเจ๊ แค่อุยงอะแต่ยงนำคนเด็ก มาร้องให้แกก็ไอ้ไงก็ต้องละอาเดี๋ยวกูก็แตกแบบบางเกียแบบบางกูไอ้เกีย ตีมา คือมาไงหิมเหนือมาก็ไงหิมเหนือแต่ว่าพี่เตี้ยอย่างนั้นอ่ะ พี่เตี้ยยังไงอะมาร้องแต่อัพที่มันโคตรจะต้องรอจำอาอวยเลย อ่า มาไง มาเต้าเออ คือเนี่ยอ้าวมังไปทำยุงแล้วก็ไปไงกูอ่ะเยอะมา มังก็ไปไงกูไปแถวนอร์เวย์ไปเตี้ย เออแต่ว่าไปเตี้ยยะกุยมาร้องแต่มาแต่ว่าเบอร์ดื้อ
พี่ลองเสียงแป๊บนึง
เบอร์เมื่ออีเสียง
ดี เจ Park Remix.
นุอินเตอร์ซาวด์ นุอินเตอร์ซาวด์
D J Minus on the mix.
<coughs> ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับอ่า ชาว YouTube ชาว Facebook กันทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับ อาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับ ร้าน เอ็ม Electronic นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ <coughs> วันนี้อาจเสียงอาจจะแหบแห้งสักหน่อยนะครับ พอดี นอนดึกตีสามตีสี่ตีหก <laughs> หลายวันมาแล้วนะครับ คือเร่งงานให้ลูกค้านะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รับงานกันทั่วหน้านะครับ ก็คนเดียวเนาะคนเดียวก็อาการจะเป็นอย่างเงี้ยครับตีสามตีสี่ตีห้าตีหกนะครับ บางทีก็ไม่มีตีนะครับ เปิดยาวเลยนะครับ <laughs> เสียงอาจจะแหบแห้งนิดนึงนะครับ ก็พยายามจะพักผ่อนให้มากๆนะครับ เพื่อให้หัวสมองมันแล่นนะครับอ่ะโอเค ก็ไม่กดไม่เคืองกันเนาะนะครับ เสียงแหบแห้งนิดหน่อยนะครับ ขอทาภัยแล้วแล้วกันนะครับอ่าขอทาแล้วกันนะครับนะอ่าโอเคนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ลูกค้านะครับ นะ ขอเข้ามานะครับ สั่งเข้ามานะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแต่นะครับ ขาดชุดโปรเทคนะครับแหมกำลังสาธยายนะครับ ก็มีสายลูกค้าโทรเข้ามานะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ <laughs> ลูกค้าโทรเข้ามาทุกวันนะครับ ทุกเวลานะครับนะวันหนึ่งรับเป็นสิบสิบสายนะครับยี่สิบสายสามสิบสายนะครับโอ้มีของมาเดี๋ยวไปรับของแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็รับของเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอดีมีพัสดุส่งรถตู้มานะครับ จากราชบุรีนะครับ พอดีสั่งอะไรจากร้านในตัวเมืองราชบุรีไว้นะครับ ก็ รับของที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีรถไอติมมาพอดี แต่ไม่ได้กินไอติมอ่ะกินฝรั่งแช่บ๊วย <laughs> นะครับ โอเคนะครับ ก็มาต่อเนื่องจับกับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ชุดโปรเทคป้องกันลำโพงเดียวนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่แล้วนะครับนะ ก็ถือว่าใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับนะ เสียงดีใช้ได้นะครับ ผ่านเลยนะครับ เดี๋ยวต้องหาตำแหน่งที่ว่างใส่ชุดป้องกันลำโพงสักหน่อยละ <laughs> เดี๋ยวจะมีปัญหาปัญหานะครับ ปิดเปิดจะดังตุ๊บนะครับ ปิดเปิดจะตุ๊บเฉยๆ จริงๆไม่มีปัญหาแล้ว แค่ปิดเปิดจะดังตุ๊บเท่านั้นนะครับ ก็ใส่ชุดโปรเทคต้องป้องกันลำโพง ไอ้ตุ๊บตับนิดหน่อยก็โอเคแล้วครับ ผ่านละเรียบร้อย ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็วันนี้นะครับ เอาเท่านี้ครับนะ อาจอ่าอาจจะต่อคลิป มากนิดหน่อยยังไงก็ขอประทานอภัยแล้วกันนะครับอ่ะโอเค ฝรั่งแช่บ๊วยมาแล้วนะครับ ขอกินในรองท้องสักหน่อยก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็จะดำเนินการใส่ชุดโปรเทคก็จบนะครับ มาสุดยอดนะครับ นี่ไอติม สุดยอด เจ้านี้อร่อยมากนะครับ กินประจำนะครับ <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆนะ ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับนะ ขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลารับชมคลิปไร้สาระด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับ จุ๊บๆนะครับ
ไป
D J B M K on the mix. D J Minus on the mix.
นุอินเตอร์ซาวด์
D J B M K.